สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านอ้าววันนี้มีของดีพิมพ์นิยมมานำเสนอกันอีก เช่นเคยกับ Isuzu D-Max เครื่อง 2005 Turbo Direct Injection ปี 47 SLX รถคันนี้ครับถือว่าระบบสมบูรณ์ 100%ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้าย ช่วงล่างนะครับ สีสันนี่สวย 100%ผิวพรรณบางๆน็อตไม่เคยขยับ เล่มชุดโอนพร้อม ภายในสวยใส ไร้ที่ติไร้ตำหนิ ถือว่าท่านเจ้าของเดิมท่านรักษาได้ดีมาก ๆ เลยนะครับ หลังคาสวยๆ ไม่มีช้ำนะเบาะไม่มีทรุดไม่มีโทรมนะครับ เบาะหลังคนขับ หลังแคป ไม่มีขาด ท่านเอาไปคือเอาไปใช้งานอย่างเดียวนะครับคันนี้ไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับ เจ้าของเดิมไม่เคยบรรทุกหนัก ไม่เคยเลยไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์มาให้นะครับนี่เส้นกาวเดิมนะครับสวยๆเดิมๆนะอันนี้ขออนุญาตโชว์ลอนกระบะ ขายแบบไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับ เหมือนเดิม รถที่เจ้าของเดิมท่านรักษารถได้ดีนะ ก็จะยังคงเหลือ กันชนท้ายปกติแทบจะไม่มีแล้วนะครับ กันชนท้าย มันเป็นไฟเบอร์นะ มันเป็นไฟเบอร์ แตกง่ายนะครับ ถ้าเจ้าของรถท่านไม่รักษารถดีจริง บอกเลยครับไม่อยู่ สีสันนี่สวย 100%เสียงเครื่องเดินเรียบเนียนๆหวานๆนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน ระบบแอร์นะครับแอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะแอร์นี่หนาวหนาวจนปวดคิงนะได้ดังไหมได้ดังเอ้าเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ระบบกระจกก็จะเป็นนะมีแถมมาให้ครับเพราะเป็นตัวท็อปลืมบอกนะครับว่าตัวนี้เป็นไฟซีนอนด้วยนี่ครับมีปรับไฟซีนอนให้ด้วย control กระจกมองข้างกระจกนะครับสีสันบอกเลยว่าสวย 100%ทีมใหม่แอร์เย็นห้องเครื่องสวยๆใสๆสุดยอดแห่งลำตัว สุดยอดแห่งห้องเครื่องนะ รุ่นนี้ ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของอีซูซุ ไม่ว่าจะเป็น หนุ่มสาวคนแก่คนเฒ่า คุณปู่คุณย่านี่ หากันให้ควักนะครับรุ่นนี้ เรื่อง เหนียวถึกทนซ่อมง่ายอะไรเยอะ ยกให้เขาเลยนะครับ อย่างเครื่องหวานๆไม่อายไม่ควันไม่ดัน ใครได้ไปนี่ ใช้จนลูกบวชนะครับก็ไม่ได้ซ่อมนี่ น็อตไม่เคยขยับนะ น็อตฝากระโปรงนิ่งทุกตัว ผ้ากันความร้อนเดิม นี่คือฝากระโปรงอยู่ครบ ด้านหน้าเดิมๆเบียดไม่เคยแกะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ เอ้า สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับท่านที่กำลังมองหารถใช้งาน Isuzu D-Max เครื่อง 2.5 เทอร์โบคันนี้การันตีว่าตอบโจทย์เดี๋ยวผมจะลงราคาพร้อมรายละเอียดใต้คอมเมนต์ให้